วันนี้ไปกันชิวๆอยู่ที่วิจิตร 5 ภาคระยอง EP ที่ 2 ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะรอเข้างาน คนเยอะมากๆ ต้องต่อแถวกันนะคะ เดินเข้ามานะคะ เราก็จะได้เจอกับน้ำตกอัญมณี สวยงามมากๆเลยค่ะ เดินไปต่อนะคะ ก็จะเจอกับสะพานวิจิตรซึ่งสะพานนี้นะคะ เขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวออกมาเป็นสีต่างๆ ทั้งสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีรุ้ง แล้วก็จะมีการแสดงไฟผสมกับดนตรี แล้วก็มีควันด้วยนะคะ เพื่อให้เดินเข้าไปแล้วเนี่ย เหมือนหลุดไปอีกโลกนึงเลยค่ะ สวยงามมากๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ เป็นการแสดง Projection Mapping ในเรื่องราวของทางแห่งสีสันภาคตะวันออก มีทั้งต้นไม้ผีเสื้อดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆเลย เดินไปก็ตื่นเต้นกันไปค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเห็นไฟวิบวับเต็มต้นไม้ไปหมดเลย ในธีมที่ชื่อว่าแสงดาวภาคตะวันออก สวยงามตื่นเต้นจริงๆเลยค่ะ ไปกันต่อ ส่วนสะพานนี้นะคะก็จะเห็นลูกบอลอยู่ในน้ำมีแสงไฟสวยงามในธีมที่ชื่อว่าสายน้ำแห่งชีวิตค่ะ มาต่อกันด้วยแมงกะพรุนน่ารักแบบนี้นะคะ ชื่อว่าวิจิตรแห่งท้องทะเล แมงกะพรุนนี่เป็นไฮไลท์ของทุกคนเลยนะคะ มาแล้วใครก็ต้องถ่ายรูป โซนนี้นะคะก็จะเป็นแสงไฟ ใหญ่เล็กสลับกันเป็นสีสัน เป็นตัวแทนน้องหิ่งห้อยน่ารักน่ารักตามทางค่ะ และที่สะดุดตาที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ทีแรกนึกว่าน้องเป็นแมงกะพรุนไม่ใช่นะคะ ในธีมที่ชื่อว่าสีสันแห่งพฤกษาก็จะเหมือนกับต้นไม้รายล้อมด้วยแสงไฟตลอดทางเดินไปเลยค่ะ โซนนี้นะคะก็ชื่อว่าวิถีวิจิตรระยอง เป็นการแสดงผ่านผืนผ้า เป็นเรื่องราวแสงและเงานะคะ พอได้ดูแล้วก็นึกถึงความอบอุ่นเลยนะคะ มีทั้งเสียง เสียงนกร้อง เสียงน้ำทะเล ยืนฟังแล้วเพลินมากๆเลยค่ะ จบแล้วค่ะ การแสดงไฟแสงสีเสียง มีใครชอบโซนไหนกันบ้างคะ ส่วนเราเนี่ยบอกเลยว่าชอบทุกโซน จัดงานได้เยี่ยมยอดมากๆ มีครบทุกมิติเลยนะคะ อยากให้มีงานดีๆ แบบนี้จัดขึ้นอีก ไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยให้เราได้ดูใกล้ชิดศิลปินที่เราชื่นชอบแบบนี้เลย ไปกันชิวๆก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะคะ จะพาไปเช็คอินกินเที่ยวที่ไหนอีกก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ